วันนี้เฮ็ดลาบเนื้อครับพี่น้องครับ อ่า คั่วเนื้อให้สุกครับผม คั่วให้สุกแล้วค่อยมาปรุง อ่าอ่า อันนี้เราสุกแล้วอ้าวกินเลยนะครับปรุงทีหลังปรุงเอา ใส่หยังผงชูรส อู้ใส่หลายแท้
หน่อย ไป
เอาเอาใส่ไปใส่หลายแซ่บหลาย
สอนน้อยๆ
เอาบ่เอาเอา
สอนหน่อยมันสอนใหญ่
อ้าวมันเฮ็ดลาบเนื้อ จีบปากคนโชว์ครับมื้อนี้ อืม จัดไปพริกโอ้เป็นตาแซ่บพริกก็หอมแท้
เผ็ดเผ็ดเออ
เห็นไหม
เผ็ด อย่างเผ็ดอืมใส่ไป
นี่ ที่อันพกเบิดพี่น้องใส่ดีขวดก่อน อืม นี่ หอมลำ ข้าวคั่วนี่ สูตรมาทางบ้านแม่นบ่
มาแต่บ้าน
มาจากบ้านเลยเด้เนี่ยตัวนี้หอมจังคักเลยพี่น้อง
สิหมดแล้ว
ขัวมาบักคักเอาใส่ผักลงไปมีหยังแน่
ใส่ผัก อืมผักหอมปีต้นหอมแล้วก็หัวหอม
หอมเปรี้ยวแล้วก็อิหยังก่อน น้ำหอม
อืม ผักชีบ่มี
ซีบ่มีฝนตกหายากอยู่แก้ขัดได้อยู่ครับ เอาจัดไปเอาสำนีเอาเอา ฝนตกพี่น้อง ให้เราเข้ากันยาก อืม โอ้ยังหอม
ใส่น้ำปลาสักหน่อย
อาจจะน้อย บนนี้ ใส่เกลือก็ได้น้ำปลาก็ได้ นี่ ครับพี่น้อง หน้าตานี่ครับ เช็ดเองกินเองคือเก่าพี่น้อง
อ่ะซิมมึงเนาะ
ลาบเนื้อ ใส่
ซิม ขาดหยัง
อืม อืม
พอดีแล้ววะ
น้ำปลาใส่ไหม
ขมพอแล้วบ่
ขมใส่นิดนึงน้ำปลานิดนึง
นิดหนึ่ง พอบ่
อืมจัดไปน้ำปลานิดนึง โอ้ได้การ คักคักคัก อะไรอีก นั่นละ อืม
หัวปรุงสักหน่อย
ใส่อีกเหรอ มันจะเหนียวโพดเด้อ ถ้าได้ก็สิเหนียวโพด อืม อืมในการเรียบร้อยพี่น้องพร้อมเสิร์ฟครับ ลาบเนื้อสุกลาบขม เออ มาครับแซ่บๆนัวๆนำกันเด้อครับเด้อสู่ชวน เฮ็ดเองกินเองคือเก่าครับ พร้อมเสิร์ฟสลัดล่ะ